จะ มาคุยกันใหม่เรื่องของ ที่เราเราคุยค้างกันไว้ว่า คนรวย คนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นนะ
ครับผมครับครับผมก็เพิ่งออกไปเมื่อวานนี้เองนะ
แล้วก็ อะไรใครออก <laughs> เมื่อวานนี้คนมีคนออกได้
เอ่อลอตเตอรี่ไงครับลอตเตอรี่
อ๋อลอตเตอรี่ใช่ไหมอ๋อเข้าทางพอดีเลยเข้าทางคราวนี้อันนี้สาเหตุที่ผมเอาประเด็นนี้มาคุยเนี่ยมันมีอยู่มันอยู่มันมีอยู่นิดเดียวแง่มุมนิดเดียวว่าถ้าเราดูช่วง
ใช่ครับ อ่า
ประเทศไทยเรามาเนี่ยที่นักลงทุนในเมืองไทยเราเนี่ยตั้งแต่ปี สี่สิบ
ครับ
เราเจอต้มยำกุ้งเนี่ยแล้วก็ปีปีห้าสอง ห้าสามเนี่ยที่เจอเรื่องของ Hamburger Crisis แล้วก็ช่วงโควิดเนี่ย
ครับ
ทั้งสามตอนเนี่ยสังเกตว่าระยะเวลามันห่างกันประมาณสิบปี นะครับ
ครับผมครับ
ปีมันเกิดมันก็เกิดเรื่องสถิติเรื่องของตลาดตลาดล่มสลายหรือว่าตลาดหุ้นตกหรือว่าเขย่าวงการคนนักลงทุนทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วก็ในแต่ละช่วงเนี่ยนักลงทุนเองเขาก็มีวิวัฒนาการมาตั้งแต่ปี
ครับ
สี่สิบ นะครับถามว่าปี สี่สิบ เนี่ยคนก็เอาเอา เอาใบหุ้นเนี่ยเป็นวอลเปเปอร์เยอะเลยแต่ยังไม่ต้องมาพูดชื่อหุ้นแล้วกันมันมีหลายตัวที่แบบ ลมหายใจจากไปจากวงการไปเลย พอมาห้าสามมันก็ระมัดระวังมากขึ้นแต่ว่ามันก็จะมีไอ้พวกก็เรียกหลักทรัพย์หมีพวกอะไรต่างๆออกมามากมายนะฮะพอมา
ครับ ครับผม
พอมาพอมาปีปีโควิดปีที่ผ่านมาเนี่ยหรือปีนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีปรากฏการณ์อย่างนี้อีกแต่ผมเชื่อว่านักลงทุนก็เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปนักลงทุนรุ่นใหม่
ครับ
มีความรู้มีอะไรมากขึ้นแล้วก็
ครับผม
มีการเอ่อเขาเรียกอะไรนะมีมีให้ข้อมูลมีให้การศึกษา
ครับ
แพร่หลายมากกว่าเท่าที่ที่แตกต่างจาก ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเท่าที่ผมผมติดตาม
ครับผม
คราวนี้ในแง่ของตลาดคนรวยเรียกว่าตลาดคนรวยตลาดคนที่มีเงินลงทุนหรือคนที่สนใจการลงทุน
ครับ
คราวนี้ในตลาดตลาดหวยเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยก็เป็นลูกค้าขาประจำกี่สิบปียี่สิบปีสามสิบปีก็เป็นลูกค้ากลุ่มเดิมก็กลุ่มเนี่ยกลุ่มคนที่
ครับผม ครับ ครับ
จะตั้งแต่หาเช้ากินค่ำหรือคนที่มีรายได้จำกัดผมก็ไม่เคยเห็นเศรษฐีเขาซื้อซื้อหวยกันนะ นะแต่ผมยอมรับทีหนึ่งผมเคยซื้อหวยเหมือนกันนะแต่ผมไม่ได้ผมผม
ครับ ฮะ
ซื้อหวยรัฐบาล
ครับ
คือซื้อมามาเหมือนกับเป็นกิมมิคเล็กน้อยเอาไว้แจกลูกน้อง
ครับผม
อ่าเป็นเป็นแบบว่าอ่ะเผื่อจะดวงดีนะเผื่อเผื่อว่าการอวยพรให้มีดวงดีใครมีดวงทางนี้ก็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 เข้าไปเข้าไปเสี่ยงโชคดูซึ่งซึ่งพื้นฐานระหว่างการเล่นหวยกับการเล่นหุ้นมันแตกต่างกันหรือว่าตลาดของบุคคลที่มาเล่นเนี่ยมันก็แตกต่างคนเล่นหุ้นก็ไม่เคยเห็นใครก็เล่นหวยคนเล่นหวยก็น้อยที่จะเห็นคนเล่นหุ้นแทบจะไม่มีเลยคนละตลาด
ครับผม ครับ ครับ ครับ
แล้วก็
ครับผม
ที่ผมผมอยากจะมาชวนอาจารย์คุยเกี่ยวกับตลาดหวยเนี่ย คนที่เล่นคนที่เล่นหวยเนี่ยนะฮะเพราะว่าเราเรามีคุยกันเรื่องดวงเรื่องของกำลังใจเรื่องอะไรเนี่ยนะครับมันมัน
ครับ
อาจารย์มองยังไงครับตรงเนี้ย
อ่าฮะ ถามบอกมองยังไงใช่ไหมครับ จริงๆคือคงต้องบอกคุณเปานิดนึงก่อนครับว่า ในในใน concept หรือในความเป็นในแง่ของพฤติกรรมมนุษย์เนี่ย
ครับ
เราเราคงพอทราบดีอยู่แล้วว่ามนุษย์มนุษย์เนี่ย เราชอบความท้าทายชอบเอ่อการแข่งขันชอบการเสี่ยงโชคการเสี่ยงดวงถ้าเราจะสังเกตนิดนึงว่าเอ่อมันจะทำให้หัวใจเรารู้สึกกระชุ่มกระชวยถูกต้องไหมฮะเวลาที่เราเล่นหรือเรามีอะไรให้ลุ้นหรือมันจะต้องเป็นการลุ้นการจับรางวัลลุ้นตอนงานเวลาที่มีงานปีใหม่แล้วมีการจับฉลากรายชื่อออกมาเราก็ลุ้นถูกต้องไหมฮะหรือมีการส่งชิงโชคต่างๆใช่ครับ
อา อืม อืม ตื่นเต้นหน่อยตื่นเต้น มีความตื่นเต้นใช่ไหมครับ
ในแง่พฤติกรรมมนุษย์ก็บอกว่ามันทำให้เลือดเราเราสูบฉีดแล้วมีความรู้สึกแบบเหมือนกับ เกิดเกิดความรู้สึกแบบเหมือนกับ ทำให้เราตื่นเต้นทำให้เรามีความรู้สึกว่าพอถึงเวลาปุ๊บเราก็อยากจะเล่นมันมันก็เป็นธรรมชาตินะฮะก็คือ
ครับ
การแข่งขันไม่ว่าจะเป็นในด้านใดด้านหนึ่งถามบอกว่า ในความรู้สึกของของตัวอาจารย์เองอาจารย์รู้สึกยังไงอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งก็ถามบอกเล่นซื้อลอตเตอรี่ไหมก็ซื้อครับต้องบอกคุณเปาตรงๆก็ซื้อซื้อเพราะอะไรฮะอ้าวไม่แน่ฮะในบางโอกาสที่อยากซื้อแล้วถ้าเราซื้อเราก็คาดหวังเหมือนกันพอเวลาซื้อปุ๊บเราทำไงฮะสุดท้ายเราก็ติดตามถูกต้องไหมฮะพอติดตามปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ อืม ครับ
ติดตามปุ๊บมันก็เกิดการที่เออมีความรู้สึกตื่นเต้นพอตื่นเต้นปุ๊บเกิดอะไรขึ้นฮะอ่าพอไม่ถูกปุ๊บเอ๊ะเดี๋ยวเกิดอะไรบอกกับตัวเองแล้วว่าเดี๋ยวงวดหน้าลองใหม่พองวดหน้าลองใหม่ปุ๊บทำอะไรฮะก็เริ่มเข้าไปอยู่ในไซเคิลแล้วอาจารย์ไม่ได้บอกว่าติดนะฮะแต่มันก็เป็นเป็นเขาเรียกเป็นเหมือนกับสิ่งที่เป็นที่นิยมกันที่สังคมยอมรับเพราะว่าการซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้ผิดกฎหมายการซื้อลอตเตอรี่ก็ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่เป็นความคาดหวังของคนในสังคมปัจจุบันด้วยอาจารย์เองก็หวังหวังอะไรฮะคือเวลาซื้อเราคงไม่มีใครหรอกครับคุณเปาฮะที่บอกว่าซื้อปุ๊บแล้วฉันจะไม่ถูกเราซื้อปุ๊บเราจะคาดหวังทันทีแล้วมันเป็นรางวัลที่หนึ่งถูกต้องไหมฮะซึ่งไอ้รางวัลที่หนึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเราจะเก็บมันไว้อย่างดีเลยฮะแต่พอใกล้ๆปุ๊บเหมือนกับลอตเตอรี่กำลังจะออกหรือประกาศผลความรู้สึกของเรามันจะเริ่มค่อยๆถอยลงจากรางวัลที่หนึ่งเฮ้ยสองตัวก็ได้สามตัวก็ได้หรือสามตัวหน้าก็ได้เขาบอกว่าความความมั่นใจมันจะค่อยถดถอยลงไปเรื่อยๆของความรู้สึกของของในแง่พฤติกรรมมนุษย์นะฮะ
อา อืม อือ ๆ ครับ
ตอนที่เราเริ่มซื้อเราจะเริ่มมีความหวังที่ใหญ่ก่อนมันเป็นธรรมชาติของของมนุษย์ทุกคนนะฮะที่เวลาที่เราคาดหวังอะไรเราก็หวังหรือเป็นความฝันของเราเราก็ฝันว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จเราอยากจะได้นู่นได้นี่ บางครั้งอาจารย์เคยซื้อพอซื้อปุ๊บเคยเคยจำได้ว่าเคยซื้อเป็นหวยชุดด้วยมีคนมามาให้อาจารย์ซื้ออาจารย์ก็อ่ะช่วยละกันทีแรกก็ทำเหมือนอย่างที่คุณเปาบอกฮะเคยซื้อไปเป็นกิมมิคในการแจกฝึกอบรมด้วยซึ่งคุณเปาก็เคยเห็นที่อาจารย์ทำนะฮะแต่วันนั้นเนี่ยอาจารย์จำได้ว่าอาจารย์ไปทานข้าวแล้วมีมีคนเอาลอตเตอรี่เข้ามาขายแล้วเขาก็บอกว่าชุดสุดท้ายแต่อาจารย์ก็ไม่รู้หรอกครับก็ได้ฟังจากหลายคนเหมือนกันเขาก็บอกว่าจริงๆมันไม่ใช่ชุดสุดท้ายหรอกพอเดี๋ยวเขาผ่านพ้นอาจารย์ไปเขาก็เอาชุดใหม่ออกมาอีกแต่อาจารย์ก็จำได้ว่าซื้อไปชุดหนึ่งมันมีห้าใบ
อืม ครับ อืม
ห้าใบซึ่งพอหลังจากซื้อเสร็จเนี่ยกลับมาบ้านเนี่ยสิ่งแรกที่อาจารย์จำได้ว่าคืนนั้นนอนฝันเลยฮะคุณเปาฮะนอนฝันว่าถูก
ถูกลอตเตอรี่
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ
ใช่ครับถูกรางวัลที่หนึ่งไอ้ห้าใบเนี่ยฮะถามบอกว่ามันเกิดขึ้นได้เพราะอะไรฮะมันมีจินตนาการเนี่ยคุณเปาฮะมันเก็บเอาเข้ามาทำให้เกิดความคิดแล้วความคิดที่ที่มันเป็นด้านของความหวังอ่ะมันเป็นโฮปเป็นสิ่งที่จะลุงเขาเรียกเหมือนกับทำให้จะลุงหัวใจหรือเป็นน้ำทิพย์ที่ทำให้ทำให้เรามีความสุขซึ่งมันไม่ได้ผิดฮะอย่างอย่างที่อาจารย์บอกว่าเราสามารถเล่นได้แต่เราก็ต้องมีขอบเขตในการเล่นด้วยในความรู้สึกของอาจารย์นะครับครับผมซึ่งซึ่งซึ่งเป็นมุมลักษณะที่แชร์ในในมุมมองที่ที่คุณเปาบอกมาว่าคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นซึ่งถามบอกอาจารย์เคยเล่นหุ้นไหมอาจารย์เคยไปดูดูนิดนึงแต่ก็
ครับ อืม
คงบอกคุณเปาตรงๆว่าก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แล้วก็ถ้าถามบอกว่าในความเป็นพื้นฐานมันรู้สึกไม่ตื่นเต้น <laughs> มันไม่ตื่นเต้นนะมันไม่ตื่นเต้นใช่ครับครับผมนะ
<laughs> ไม่ตื่นเต้น อืม ต้องต้องลองต้องลองตอนที่ตอนที่กระดานมันแดงทั้งตารางแล้วเรามีหุ้นที่มันแดงอยู่ด้วยเนี่ยแล้วมันลงเยอะๆเนี่ยตื่นเต้นแน่ๆผมจำความรู้สึกตอนนั้นได้
มันเป็นลักษณะแบบนั้นครับ อาจารย์ว่าอย่างนั้นมันจะเครียดหรือเปล่าฮะ
มันตื่นเต้นแบบ
<laughs> มันจะเครียดไหม
มันตื่นเต้นคนละแบบกับการเล่นหวยนะกับวันที่สิบหกกับวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ย
ครับผม ครับผมครับ
วันสามสิบสามสิบเอ็ดเนี่ยเอ่อมันตื่นเต้นคนละแบบก็คือว่าสามสิบสามสิบเอ็ดเนี่ยตื่นเต้นบอกเอ่อวันที่สิบหกสิบหกมันตื่นเต้นนะมันนั่งกระวนกระวายรอหาคือว่าเอ้ยของเราจะใกล้เคียงไหมของเราจะถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับครับอืม
แต่ถ้าหุ้นเนี่ยมันตื่นเต้นว่าเฮ้ยของเรามันจะลงไปอีกเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันลงไปแล้วเนี่ยมันจะยังไงต่อหรือเอ่อเหมือนกับว่าเราสมองมันจะคำนวณคำนวณว่า
ครับผม ฮะ ครับผม
เราขาดทุนเท่าไหร่แล้วทำนองเดียวกันมันก็เหมือนกับถ้ามันกระดานมันเขียวหุ้นมันขึ้นใช่ไหมแล้วก็บอกว่า
ครับ ครับผมครับ
เฮ้ยเราจะกำไรเท่าไหร่แล้วโอ้โหเราจะทนรวยไปได้อีกนานแค่ไหนเราจะขายมาหรือยังหรือบางคนเนี่ยถ้าหุ้นตกแรงๆเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยรีบขายรีบขายอะไรอย่างเงี้ยคือ
ครับผม ครับผมครับ
เอ่ออะดรีนาลีนอะดรีนาลีนในร่างกายคนเรามันก็จะออกมาบอกว่าต้องทำอะไรบางอย่างนะฮะต้องทำทำอะไรบางอย่างกับไอ้ตรงนี้นะครับแต่ถ้า
ครับผม ครับผม
แต่ถ้าเราผ่านผ่านกระบวนการประสบการณ์ที่เราผ่านในพวกนี้มาก่อน เราก็ได้เรียนรู้ละเหมือนอย่างเอ่อ
ครับผม
เอ่อโมเดลที่ที่หรือไดอะแกรมที่อาจารย์มีอยู่ว่าพอเราผ่านมันมีความกล้าเราเรียนรู้แล้วนะ
ครับผมฮะ
มันเรียนรู้ มันก็จะคิดอีกแบบหนึ่งมันก็บอกไอ้
ครับ
มันก็มาหรือตรงนี้ว่ากับแทนที่สมมติถ้าเป็นเรื่องหุ้นเนี่ยแทนที่บอกว่าเฮ้ยมันตกเยอะเฮ้ยซื้อเพิ่มเดี๋ยวราคามันถูกใช่ไหมก็จะ ไอ้นี่ไปไปไปช้อนเพิ่ม
<laughs> ครับครับ
ซื้อเพิ่มมาอีก
ครับผม
ความคิดมันจะแตกต่างไปการเรียนรู้มันเป็นเป็นเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ละหลังจากที่มันเกิด
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นอะไรซึ่งซึ่งเอ่อมันจะแตกต่างกันนะครับอันนี้จุดสังเกตอันหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับผมฮะ ครับผม
ผมยังไม่ค่อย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 เอ่อเข้าใจคนที่เล่นหวยเป็นขาประจำดีกว่าเรียกว่าขาประจำหรือคนที่เอ่อผูกติดกับการเล่นหวยหรือว่าเขาจะมีดวงหรือไม่มีดวงก็แล้วแต่หรือว่าเขาเล่นแล้วเขาอาจจะมีโอกาสได้รางวัลบ้างถูกบ้างไม่ถูกบ้างแต่เขาคงไม่มีสถิตินะครับว่าถูกถูกน้อยกว่าอ่าว่าว่าไม่ถูกหรือถูกกินนะถูกกินมากกว่า
ครับ ครับผมครับครับ ครับผม ครับผม ฮะฮะ
ถูกหวยใช่ไหมฮะ
ครับผม
แต่เขาเองก็ก็ก็เหมือนกับขบวนการเล่นหุ้นน่ะเขาเรียนรู้ แต่เขาก็ยังเขาก็ยังเล่นต่อนะฮะแต่ว่าก็เสียก็เสียอยู่อาจารย์มองว่ามันมันมีมันมีเรื่องของพฤติกรรมอะไรที่ที่มันบ่งบอกเราไหมฮะหรือว่ามันเป็นเรื่องของความหวังมันเป็นเรื่องของเรื่องของเขาคาดหวังเรื่องดวงชะตาของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม อ่ะ ครับผม ครับผมจริงๆคือถ้าถ้าถามในในในแง่มุมของอาจารย์อาจารย์ตอบแบบในในความหลากหลายดีกว่านะเป็นความหลากหลายของของในแง่ของพฤติกรรมของมนุษย์ทั่วไปที่มีความ เอ่อเขาเรียกเหมือนกับแต่ละท่านแต่ละคนมันก็มีความแตกต่างกันออกไปอาจารย์ยกตัวอย่างใกล้ๆเลยดีกว่าฮะคุณแม่อาจารย์เนี่ย <laughs> คุณแม่อาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งเนี่ยฮะเอาเอาคุณแม่มานินทานะฮะถ้าคุณแม่ดูอยู่ตอนนี้ตอนนี้คุณแม่ก็อาจจะแบบสะดุ้งนิดหน่อยนะครับคุณแม่อาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ซื้อลอตเตอรี่ทุกงวดนะยิ่งตอนแกกลับมาจากญี่ปุ่นแล้วเนี่ยแกก็จะเป็นคนที่แบบ
อืม
เอามาพูดกับอาจารย์อยู่ตลอดเวลาว่าเออเดี๋ยวเออเนี่ยตอนนี้นะมันมีเลขเด็ดตรงนู้นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เล่าให้อาจารย์ฟังตลอดอาจารย์ก็จะแบบ ประมาณอาทิตย์นึงอาจารย์ก็จะมีการโทรคุยกับคุณแม่นิดนึงนะครับคุยกันยาวคุณแม่ก็จะพูดในในสิ่งที่เป็นหัวข้อของการสนทนาของคุณแม่กับอาจารย์คือลอตเตอรี่การซื้อลอตเตอรี่
อืม การซื้อลอตเตอรี่
แล้วมันเป็นใช่ครับแล้วมันเป็นเหมือนน้ำเสียงของของความมีพลังนะฮะคุณเปาฮะมันมีพลังเหมือนมันมีความหวังมันมีความฮึกเหิมแล้วคุณแม่ก็จะพูดเสมอว่าเดี๋ยวถ้าฉันถูกรางวัลที่หนึ่งนะเดี๋ยวฉันจะให้เธอเท่านี้ให้น้องเท่านี้ให้คนนู้นเท่านี้ให้แบ่งให้เสร็จสรรพเลยฮะซึ่งซึ่งอาจารย์ก็เคยเคยเคยคิดเล่นๆตามนะแม่ถ้าแม่ถูกนะแม่จะเอาเก็บไว้แม่มาแบ่งให้เพื่อนแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยแล้วแม่จะเอาไว้ทำไมอืมฉันถูกมาฉันก็ต้องให้พวกแกให้หมดแล้วเดี๋ยวฉันจะเอาไปลงทุนลงทุนนี่ทำนู่นมันเป็นจินตนาการของความสุขนะคุณเปาครับอาจารย์บอกได้เลยครับว่าในแง่มุมนึงคือถ้าเราคุยกันแบบชัดเจนในแง่ของพฤติกรรมมนุษย์
อืมอืม
อาจารย์ไม่ได้หักไม่ได้ห้ามคุณแม่ไม่ให้เล่นแต่อาจารย์แค่บอกคุณแม่ว่าคุณแม่เล่นแค่พอดีพอดีตามสัดส่วนเพราะว่าถ้าเล่นเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีแน่ๆแต่ในทางกลับกันแล้วถ้าเล่นพอเป็นกิมมิคพอเป็นความรู้สึกที่ดีกลับทำให้คุณแม่มีความกระชุ่มกระชวยคุณแม่อาจารย์ก็อายุเยอะแล้วนะเกษียณแล้วแล้วก็อย่างที่บอกนิดนึงว่าแกเองก็ อยู่ตัวคนเดียวด้วยไม่ยอมไปอยู่กับลูกๆหลานๆนะอยู่บ้านคือด้วยความเคยชินที่ที่แบบเหมือนกับอยู่เมืองนอกแล้วอยู่ตัวคนเดียวพอกลับมาปุ๊บก็บอกให้มาอยู่ที่บ้านก็ไม่ยอมอยู่นะครับก็ขออยู่บ้านตัวเองอยู่คนเดียวแล้วก็ทำนู่นทำนี่เราก็จะเป็นห่วงนิดนึงคือผัดกันไปเยี่ยมแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้เลยฮะว่าช่วงเวลาคือทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกก่อนประมาณแปลกเหมือนกันอาจารย์ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ซื้อก่อนจะต้องซื้อก่อนวันหวยออกวันหนึ่งแล้วก็จะมีความฝันมีอะไรเวลาไปคุยกับคุณแม่ตอนช่วงวันที่หวยใกล้จะออกลอตเตอรี่ใกล้จะออกเนี่ยมันจะเป็นอรรถรสอย่างหนึ่งแล้วถามบอกนิดนึงว่ามันเป็นอรรถรสในแง่ไหนครับเป็นอรรถรสของความสุขนะฮะอาจารย์ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งเมื่อประมาณสักปลายปีที่แล้วตอนเดือนธันวาคุณพ่ออาจารย์เสีย
ครับ
นะครับคุณพ่ออาจารย์เสียตอนเดือนธันวาแล้วก็ทำพิธีทำอะไรตามศาสนานะครับก็ไปตั้งสวดอภิธรรมที่วัดแล้วก็แม่ค้าก็จะเดินเข้ามาอาจารย์ก็สังเกตก็จะมาพูดแล้วคุณพ่ออาจารย์ตอนเสียเนี่ยอายุเจ็ดสิบเก้าใช่ไหมฮะ
ครับ
เขาก็จะเอาเลขเจ็ดเก้าเนี่ยฮะเลขเจ็ดเก้ามาให้มาให้เอ่ออาจารย์จำได้ครับว่าก็สวดทั้งหมดห้าวันนะฮะแล้วก็คือวันแรกก็มีเลขเจ็ดเก้าพอวันหลังๆเลขเจ็ดเก้ามันเริ่มหมดหายไปฮะ
เก้าอา อืม
มันหายไปเพราะว่าบรรดาคนที่มาในงานที่มาสวด งานของคุณพ่ออาจารย์เนี่ยเขาก็ซื้อกันรวมทั้งบรรดาญาติๆของอาจารย์ก็ซื้อแห่กว้านซื้อกันหมดเลยฮะ อาจารย์ก็มองมองไปแล้วพอใกล้ๆวันสุดท้ายอาจารย์จำได้ครับว่ามีแม่ค้ามาแต่ตอนนี้เจ็ดเก้าหมดแล้วแม่ค้าก็หน้าเดิมๆฮะกลายเป็นเก้าเจ็ดฮะ
เก้าเจ็ด อาอือ
อ่า อ่าเปลี่ยนเป็นเก้าเจ็ดกลับไปคุณเปาเชื่อไหมครับว่าพอหวยออกมันออกเก้าเจ็ดนะซึ่งอาจารย์บอกว่ามันมหัศจรรย์มากมันไม่รู้ว่าอะไรดลบันดาลใจแล้วถามว่าอาจารย์ถูกไหมอาจารย์บอกว่าอาจารย์ก็ถูกเหมือนกันครับ
ถูกเหมือนกันใช่ไหม?
แล้วคุณแม่อาจารย์ใช่ครับคุณแม่อาจารย์ก็ถูกด้วยเหมือนกันคือเขาบอกว่าหลักการการเล่นหวยเขาบอกว่าต้องกลับหน้ากลับหลังหรืออะไรเขาเราก็ไม่รู้นะฮะในความคิดแต่แต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์บอกว่า
อืม
มันเป็นมิติหนึ่งที่เราไม่สามารถบอกได้ครับว่าทำไมล่ะคุณพ่ออาจารย์เสียตอนนั้นแล้วทำไมถึงเลขตัวนี้มันถึงออกเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่พิศวงพอสมควรสำหรับอาจารย์นะฮะว่าเอ๊ะทำไมมันมาเกี่ยวข้องได้ก็สิ่งหนึ่งมันเป็นมันเป็นจุดจุดหนึ่งที่เป็นความรู้สึกของของของมนุษย์ทุกคนนะฮะมีความหวังกับ
อืม
เรื่องโชคเรื่องดวงมีความหวังกับเรื่องอะไรที่มันมองไม่เห็นมีความหวังพอก็บอกว่าคนเราพอมีความหวังเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราฮึกเหิมถูกต้องไหมฮะและในแง่อย่างไดอะแกรมห้าเก้าก็อย่างที่บอกนิดนึงว่าปัญหากับก้าวแรกความรู้กับก้าวแรก เอ่อสองสิ่งนี้มันจะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เรากล้าเดินที่จะไปมีประสบการณ์กับก้าวแรกด้วยแล้วลงมือทำกับก้าวแรกถามบอกว่าถ้าเราอยากถูกหวยทำอะไรฮะคุณฟังฮะก็ต้องซื้อหวยถูกต้องไหมฮะต้องซื้อลอตเตอรี่อ่ะต้องพูดให้ชัดๆนิดนึงว่าต้องซื้อลอตเตอรี่ถ้าเราอยาก
อืมอืม
มีมีเขาเรียกอะไรฮะเราอยากเล่นหุ้นแล้วเราอยากประสบความสำเร็จในการการเล่นหุ้นเราก็ต้องเล่นหุ้นถูกต้องไหมฮะ
อืม
สิ่งเหล่านี้มันเป็นเป็นประสบการณ์ของการเรียนรู้อย่างสมมุติที่บอกว่าคนที่เล่นหุ้นเก่งๆแล้วคนที่มองมองกระดานหุ้นเก่งๆแล้วก็สามารถที่จะทำกำไรได้อาจารย์บอกว่าอาจารย์ก็มีคนรู้จักหลายคนก็เก่งด้วยแต่ในทางกลับกันปุ๊บอาจารย์ไม่ได้ชอบแต่ถามบอกว่าหวย
อืม
ทำไมคนทั่วไปถึงเล่นได้ง่ายคุณแบบมันไม่ต้องมีหลักการของของประสบการณ์ไม่ต้องมีหลักการของความรู้อะไรเลย
ไม่ต้องมีทฤษฎีมากมาย ไม่ต้องมีทฤษฎีไม่ต้องมี fundamental อะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ฮะ ไม่เลยครับ
อืม
เวลาอาจารย์จำได้ฮะเวลาไปเลือกหวยปุ๊บก็หลับตาปุ๊บแล้วก็แบบหยิบจิ้มเข้าไปเหมือนเราทำข้อสอบหยิบขึ้นมาปุ๊บเลขอันนั้นนะมันจะเป็นแรงบันดาลใจเราทันทีเลยไม่รู้อ่ะใครจะว่าอะไรก็แล้วแต่แต่อันนั้นเราจะแบบ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เหมือนกับใส่ใส่ความรู้สึกของเราไปว่าฉันเลือกมาเพราะดวงมันทำให้เราอยากเลือกใบนี้มันเป็นความต้องการต้องชะตากันเห็นไหมฮะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นฉะนั้นฉะนั้นอย่างที่บอกนิดนึงว่า
อืม
พฤติกรรมมนุษย์ทุกคนนะชอบแข่งขันคุณเราชอบแข่งขันชอบการเสี่ยงดวงเอ่อจริงๆอาจารย์เคยเคยศึกษาดูนะฮะเวลาที่เราเราเปรียบเทียบนิดนึงว่าถ้าเป็นผู้ชายอย่างคุณเป้าฮะขับรถบางทีเวลาถ้ารถเรามีคุณภาพที่แรงๆมากเราทำไงฮะถ้ามีโอกาสถูกต้องไหมฮะเราก็อยากจะขับเร็วขึ้นมานิดนึงแต่พอเราโตขึ้นเรามีประสบการณ์ขึ้น
อืม
ไอ้สิ่งเหล่านั้นมันหายไปนะฮะเพราะอะไรฮะคุณบางครับประสบการณ์มันสอนเราว่าถ้าขับรถเร็วมากเกินไปมันจะเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุแล้วอาจจะทำให้เกิดความสูญเสียเกิดอันตรายได้แต่ถ้าเราขับในสิ่งที่พอดีพอดีมันก็จะ
โอเค อืม
ทำให้เราปลอดภัยถูกต้องไหมฮะเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันจะสอนเราแต่ในทางกลับกันอาจารย์ย้อนกลับมาที่หวย ยิ่งเล่นบางทียิ่งเพิ่มนะฮะถ้าถ้าถ้าสังเกตอาจารย์ต้องคอยปรามคุณแม่อาจารย์อยู่เสมอเสมอถ้าคุณแม่อาจารย์ดูอยู่ก็ต้องบอกคุณแม่ผ่านไลฟ์สดไปเลย <laughs> ว่าคุณแม่ก็เล่นน้อยๆหน่อยแต่ถามบอกว่าเออมันเป็นความสุขทางใจของผู้ใหญ่ไหมอาจารย์เชื่อว่ามันเป็นความสุขทางใจครับก็ก็คงบอกคุณเปาว่ามันมันหา ข้อดีข้อเสีย แตกต่างกันเขาเรียกต่างกรรมต่างวาระดีกว่านะครับในมุมที่เราเราคุยกันตรงมุมนี้ในมุมของอาจารย์นะครับครับผม
ผม ผมเสริมนิดนึงเรื่องของเรื่องของจริงๆนี่เมื่อเมื่อเมื่อสักครู่บอกว่าเรื่องหวยหรือเรื่องเรื่องเรื่องสลากเนี่ยมันไม่มีหลักการจริงๆมันก็มีนะบางคนก็มีหลักการอย่างที่บอกว่าที่แบบอาจารย์ไปจิ้มเอาใช่ไหมบางคนเนี่ย
ครับผม <laughs> ใช่ครับ
ข้างบ้านผมเนี่ยใช้หลักการง่ายๆเลยเวลาผมมีรถใหม่มาปุ๊บเนี่ยทะเบียนอะไรเนี่ยเขาเอาทะเบียนรถบ้านเอาทะเบียนทะเบียนรถผมไปซื้อ
ครับ
แล้วก็ข้างบ้านถูก
อ๋อฮะ
เขาก็ถูกกันเป็นประจำนั่นคือหลักการของเขาเขาก็ถูกกันแบบ
อ่าฮะฮะ
เงินเงินเงินเขาก็ดูแถวนั้นน่ะทั้งหมู่บ้านนะใครมีรถใหม่ข้างบ้านบ้างบ้านผมบ้างบ้านนู้นบ้างนี้แล้วก็ไปดูอ้าวอันนี้มีอะไรแบบใหม่ก็มาดูแล้วก็เอาเลขเนี้ยไปจัดการ
อ่า อ่ะ ไปซื้อ
กัน นะนะมีคนมาเล่าให้ฟังเราก็ฟังแล้วก็หัวเราะบอกเออดีนะแต่เราไม่เคยเลยเราไม่เคยซื้อของเราเลยนะทะเบียนเราเราก็ไม่เคยซื้อหรือบางคนเนี่ยเออผมเคยเห็นเพื่อนผมมีเพื่อนสมัยสมัยเรียนงานละเรียนมัธยม
<laughs> ครับ
เขามีเขาเรียกเขามีโพย เขามีโพยเขามีตัวเลขโพยเลยเขาคำนวณจะเป็นเหมือนกับเอ่อการเขาดูเขาใช้สถิติว่างวดที่แล้วงวดที่ผ่านมามันมีอะไรออกไปบ้างตัวเลขรันกันยังไงแล้วก็มีวิธีการคำนวณอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งอันนั้นก็คือเป็นหลักการของแต่ละคน
ครับผมฮะฮะ ครับผมฮะ
นิยมไปใช้แต่แต่อันนี้อันนี้คือคือคือจะบอกว่าหวยไม่มีหลักการก็ไม่เชิงก็มีการแล้วแต่ความเขาเรียกอะไรความเชื่อความถนัดหรือความความที่แต่ละคนเขาสนใจที่จะไปทำให้มันไปถูกต้องในสิ่งที่เขาสบายใจสิ่งที่เขาชอบชอบใจ
ครับผมฮะ ครับผม ฮะฮะฮะ
นะครับ
ครับ
อันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นซึ่งซึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าบอกว่ามาอย่างที่อาจารย์บอกว่ามา apply ก็ว่ามันเป็นการเพิ่มกำลังใจ หรือว่าเพิ่มความสร้างความมั่นใจเรื่องของดวงชะตาคนเราเนี่ยพอพอพูดถึงหวยมันก็ลิงก์ไปถึงเรื่องของดวงชะตาจริงๆเรื่องของการทำงานเนี่ยบางคนเขาก็ดูเรื่องของดวงชะตาดูเรื่องของเรื่องมันเป็น
ครับผม ครับ
เรื่องอะไรเสริมเสริมความมั่นใจใช่ไหมครับเสริมความมั่นใจ
ใช่ครับ ครับผมฮะ
เสริมความมั่นใจในการที่จะทำทั้งทั้งทั้งที่เขาอาจจะมีความมั่นใจอยู่แล้วแต่ว่านิดนึงนิดนึงเพื่อจะได้อ่าหนึ่งสบายใจแล้วก็ไม่ต้องมาเขาเรียกอะไรเอ่อเอ่อมองหน้ามองหลังกันไปอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
มันก็มันก็เป็นอะไรซึ่งซึ่งน่าสนใจอยู่เหมือนกัน
มันเป็นความสุขนะคุณตาฮะคือจริงๆอาจารย์บอกอย่างนี้ครับว่าไม่ได้ผิดฮะคือคนที่มีความที่จะเล่นในมุมมองแตกต่างกันไปบางบางถ้าคนมีฐานะคนรวยหน่อยเอ่อเล่นหุ้นเขาก็มีความรู้สึกของเขาว่าเออมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งในการเล่นหุ้นแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าบุคคลทั่วไปซึ่งแน่นอนนะอาจารย์เชื่อครับว่าเวลาที่เล่นหวยหรือเล่นลอตเตอรี่เนี่ยมันก็จะเป็นมันเหมือนพลังหรือเป็นกำลังใจหรือเป็นความหวัง เอ่อถ้ามันเปรียบเทียบกับการทำงานเนี่ยนะครับมันก็เป็นความหวังเพราะว่าเวลาที่เราทำงานหรือทำอะไรก็แล้วแต่ยิ่งในสภาวะเศรษฐกิจหรือในวิถีที่มันเป็นวิกฤตโคโรนาไวรัสโควิดอยู่เนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกนิดนึงว่ามันก็ต้องมีกำลังใจแล้วก็ต้องมีความหวังซึ่งบนกำลังใจกับความหวังเนี่ย
ครับ
เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เรามีความสุขได้บางทีอาจารย์อาจารย์แนะนำนะอาจารย์ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนหรือคุยกับบรรดาลูกศิษย์ของอาจารย์ที่อาจารย์ไปสอนนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มมีมีเริ่มเริ่มเปิดอบรมอะไรบ้างแล้วนะครับใช่ใช่ครับก็ก็คุยกันบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างฮะมันมันมัน
เปิด เปิด
ผ่านเข้ามาแล้วมันจะผ่านไปแต่บนการผ่านเข้ามาแล้วผ่านไปเนี่ยเราต้องไต่ตองแล้วมีสติบางครั้งเขาบอกว่าเราจะเครียดกับมันทั้งหมดเอ่อ หลายคนอาจจะพูดนะฮะบอกว่าแหมอาจารย์ไม่ได้ตกอยู่ในสภาวะที่มันเป็นวิกฤตหรือเปล่าก็พูดได้อาจารย์อาจารย์คงบอกอย่างนี้ในช่วงเวลาที่อาจารย์เคยตกอยู่ในสภาวะวิกฤตก็เคยผ่านตรงนั้นมาซึ่งอาจารย์จะเป็นคนที่ที่ที่เก็บความรู้สึกหรือหรือจำบทเรียนตรงนั้นเพื่อเอามาเป็น case study แล้วก็สอนนะนะอาจารย์ถึงบอกว่าสิ่งเหล่านี้ครับบางครั้งเราต้องแบ่งแยกตัวเองนิดนึงแล้วหาความสุขให้กับตัวเองนิดนึงแล้วก็ต้องมีรอยยิ้มแล้วต้องมีเสียงหัวเราะให้กับตัวเองนิดนึงหลายครั้งหลายหนนะที่บอกว่าบางครั้งบนชีวิตเนี่ยมันอาจจะหัวเราะไม่ออกแต่ถ้าสมมุติว่าเราแบ่งช่องว่างสักนิดนึงเติมกำลังใจสักนิดนึงมันก็จะทำให้เรามีพลังแล้วก็มีความสุขแล้วก็สามารถที่จะก้าวเดินแล้วก็เราก็สามารถทำงานได้ เช่นกันฮะเหมือนอย่างเรื่องหวยที่เราเป็นกิมมิคในหัวข้อวันนี้มันก็เป็นเรื่องอะไรที่อาจารย์กล้าพูดได้เลยครับว่า ถ้าไม่ต้องไปตัวอย่างอื่นนะคุณแม่อาจารย์เนี่ยเอ่อพออาจารย์เห็นแววตาหรือหรือในพฤติกรรมที่คุณแม่แสดงออกเวลาที่แกถูกนะฮะ
อืม
ถูกแบบ อาจารย์บอกเลยฮะถ้านับจำนวนถูกกับนับจำนวนที่โดนโดนกินเนี่ยมันมันวัดกันไม่ได้เลยฮะแต่พอตอนถูกเนี่ยเหมือนมีพลังมีออร่ามีอะไรที่มันเหมือนกับไปชาร์จแบตแกแล้วทำให้แกมีพลังแล้วก็มีความสุข
อ้อ
ซึ่งตรงนี้ฮะไอ้ไอ้ไอ้บทบาทตรงนี้ที่อาจารย์บอกว่ามันหาไม่ได้มันไปหาซื้อไม่ได้นะคุณเปา
อืม ครับ
หาซื้อความสุขแบบนั้นไม่ได้ฮะซึ่งตรงนี้นะพฤติกรรมมนุษย์เขาบอกว่าเราเราต้องต้องหาความสุขแบบนี้ให้ได้แต่พอพูดงี้อาจารย์ไม่ได้ส่งเสริมให้ไปเล่นเล่นหวยหรือเล่นหุ้นนะฮะมันก็เอาให้แต่พอดีงามแต่บนความรู้สึกที่อาจารย์เปรียบเทียบว่าไอ้ความรู้สึกตรงที่แม่คุณแม่อาจารย์เนี่ยถูกหวยแล้ว แกจะพูดแบบโหเล่าประมาณเกือบอาทิตย์นะฮะคุณเปาฮะ ซึ่งมันเป็นความรู้สึกว่าแกฝันแล้วแกก็ต่อจิ๊กซอว์เป็นเรื่องเป็นราวพอเรานั่งฟังเอ่อเรามีความรู้สึกว่าแกมีความสุขในน้ำเสียงหรือบันไดเส้นเสียงที่แกมีความสุขแกพูดผ่านเขาเรียกผ่านเหมือนความอิ่มเอม emotion feeling ออกมาบนกระบวนการแล้วมันทำให้เหมือนกับสารบางอย่างในตัวแกหลั่งออกมาแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าได้มีโอกาสไปพบแกพาแกไปกินข้าวถ้าแกถูกจังหวะถูกหวยเนี่ยนะฮะโอ้มีเรื่องสนทนากันกันแบบสนุกสนานมากนะฮะแล้วอาจารย์ก็จะรับฟังแกนะฮะและอีกอย่างหนึ่งพอคนสูงอายุมันก็จะเหมือนกับเขาบอกว่ามันเป็นบางสิ่งบางอย่างด้วยเพราะว่าลูกหลานบางทีอาจจะไม่ไม่ว่างไม่สะดวกที่จะดูแลอยู่ตลอดเวลาบางเรื่องแกก็อาจจะต้องหากิจกรรมทำอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยครับคุณเปาครับ
ก็วันนี้วันนี้เราก็คุยกันเรื่องหวยเรื่องหุ้นกันพอของปากของคอนะนะครับก็พอดีได้เวลาได้เวลาพอสมควรนิดนึงก็ถือว่าเอาเป็นเอาเป็นน้ำจิ้มให้กับคนที่เตรียมตัวไปทำงานวันจันทร์นะฮะชาร์จแบตกันหนึ่งเรื่องของเรื่องของ
ครับผม ครับผมฮะ ครับ ครับผมฮะ
ความเชื่อหรือว่าเรื่องของกำลังใจที่จะ ได้จากหวยจากหุ้นอาจจะแบบวันไหนจิตตกตกอารมณ์ไม่ดีหรือหงุดหงิดอะไรลองไปซื้อสลากกินแบ่งดูอาจจะ ทางเลือกหรือว่าทำงานแล้วเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเหนื่อยไอ้ตัวนี้เป็นตัวให้กำลังใจเราได้เหมือนกันนะฮะก็จะ
<laughs> ครับผม ครับผม
คงไม่ต้องไปมองข้ามในสิ่งที่บางทีบางทีมันเป็นมันเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันเราแล้วเราก็ไม่รู้
เอาแค่เล็กน้อยพอฮะคุณเปาเอาแค่เล็กน้อยเอาเป็นแค่กิมมิคแต่อย่าไปใช่ครับคือคืออย่างที่อาจารย์พูดเสมอว่าไอ้เรื่องพวกนี้ถ้าเปรียบเทียบจริงมันก็มันก็มันมันมันไม่ได้ดีแต่มันก็เป็นกิมมิคให้ให้ให้เรากระชุ่มกระชวยนะฮะก็ก็อาจารย์ก็คงฝากด้วยเหมือนกันว่าเออเราเราเราทั้งสองคนในการคุยกันในห้องนั่งเล่นเราไม่ได้สนับสนุนในเรื่องของการเล่นหวยอยู่แล้วนะครับเล่นเล่นลอตเตอรี่หรือเล่นหุ้นใช่ครับมันเป็นตัวอย่างที่เอามาเกี่ยวข้องกับเราอยากให้เห็นภาพอะครับว่าความสุขอะมันหาได้ด้วยวิธีการกับกระบวนการที่แตกต่างกันฉะนั้นฝากเพื่อนๆชาวโบกรถด้วยเหมือนกันครับว่าบนความสุขของเราเนี่ยเวลาที่ทำอะไร
เล็กน้อย อ่า ครับ ครับ แต่เรามาเป็นตัวอย่าง นะ
แล้วมันมีความสุขลองจดจำภาพไอ้ตรงนั้นไว้แต่บนความสุขเนี่ยอาจารย์ฝากอีกเหมือนกันครับมันต้องถูกต้องถูกต้องอะไรฮะถูกต้องในเรื่องของเงื่อนไขของสังคมถูกต้องในแง่ของกฎหมายถูกต้องในแง่ของจริยธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่กระบวนการตรงนี้ทางทางทางช่องเรา
ครับ
พยายามจะสนับสนุนในเรื่องของความสุขแล้วก็มีความสุขมากๆสำหรับสำหรับในในในไลฟ์ วันนี้นะครับครับผม
ครับ ครับก็ขอบคุณมากครับแล้วสนุกจังวันนี้ได้คุยเรื่องหวยเรื่องหุ้นแล้วไว้เราเจอกันอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าอีกทีหนึ่งหน้าเวลาเดิม
ครับ ครับ ได้ครับครับผมฮะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีเรื่องอะไรสนุกๆมาคุยครับ
ใครอ่า ได้ครับได้ก็ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนิดนึงสำหรับเอ่อเอ่อช่องโบกรถไปดาวอังคารที่จะเป็นห้องสนทนาเราคุยกันทุกวัน
ครับผม
วันอาทิตย์
ครับ
ประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ส่วน
ครับผม
คลิปต่างๆซึ่งเกี่ยวกับเรื่องสอดแทรกเรื่องของการให้กำลังใจเราก็สามารถไปติดชมได้ใน YouTube นะครับว่าโบกรถไปดาว
ได้ครับ
นะครับก็แล้วเจอักันอาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ
ครับผม คร บครับผม ครับครับผมครับสวัสดีครับ